ชิ้นหน้านะคะ จะต่อเพิ่มอีกเล็กน้อยก็คือเราจะขีดความบานของปลายขาถ้าต้องการขากระดิ่งนะคะ ขีดบานออกข้างละ สองเซนติเมตรก็พอ ก็จะได้เป็นกางเกงที่ เอ่อ เหมือนคล้ายๆกางเกงขาม้าเล็กน้อยนะคะ ขีดเพิ่มบานออกนะคะ และที่เส้นเอวก็วัดลงนะคะ หนึ่งเซนติเมตรก็ขีดเส้นนะคะ จากนั้นเราก็จะไปสร้างกดรอยชิ้นหน้าออกไปแล้วก็สร้างแผ่นหลังทับเหมือนกับตัวอื่นๆนะคะ ต่อจาก การสร้าง แผ่นหลังนะคะ ต่อจากชิ้นหน้าค่ะ ก็คือกดรอยชิ้นหน้าออกมาเหมือนกับ การสร้างกางเกงทุกตัวที่ผ่านมานะคะ จากนั้นก็วัดจากจุดเอวตรงนี้นะคะ เข้าไป ถึงจุดตรงนี้นะคะ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เท่ากับ สามเซนติเมตร ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเนี่ยนะคะ สองจุดสอง เซนติเมตรนะคะ แล้วจาก ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เท่ากับรอบเอวหารสี่ แล้วบวกเกล็ด สาม เซนติเมตรนะคะ จากนั้นนะคะ เส้นที่ ยี่สิบสี่ ห่างจากจุดที่ หก ไป จุดห้า ขีดเส้นจาก ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ และก็โค้งเป้าหลัง จุดที่ ยี่สิบหก เกิดขึ้น ระหว่างการขีดเส้นจาก ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ที่จุดสะโพกล่างนะคะ และจากจุดที่ ยี่สิบหก นี้เอง ให้วัดไปถึงจุดที่ ยี่สิบแปด นะคะ ตรงนี้จะหยุดไว้ก่อน มาทำเป้าก่อนนะคะ จากจุดที่ ยี่สิบหก ให้ขีดต่ำลงมาจากจุดที่ สี่ เล็กน้อยนะคะ และขีดเส้นจากจุดที่ ยี่สิบสี่ มา ผ่านจุดที่ ยี่สิบหก มาถึง ยี่สิบเจ็ด จาก ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด นี่ หก เซนติเมตรค่ะ แล้วก็โค้งเป้า ต่อไปนะคะ จาก ยี่สิบ ห้า ไปถึง ยี่สิบแปด เท่ากับรอบสะโพกล่างหารด้วย สี่ บวกผลหลวมนะคะ บวกไป สอง เซนติเมตรนะคะ และจาก ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด ก็เช่นเดียวกันนะคะ เท่ากันกับ ยี่สิบห้า ถึง ยี่ สิบแปด นะคะ ตรงนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า นะคะ เท่ากัน การบวกหลวมนั้นถ้าชอบฟิตก็บวกหนึ่ง ถ้าหลวมกว่านั้นก็คือ หนึ่งจุดห้า บวกได้ถึง สอง เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้ถ้าคุณชอบหลวมให้บวกไปเลย สอง เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ขีดเส้นโค้งเอวนะ จากจุดเอวเนี่ยผ่าน ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า แล้วก็ขีดต่อมาตามเส้นสะโพกของแผ่นหน้า ก็จะเสร็จเพียงเท่านั้น เสร็จแล้วชิ้นหลังก็เช่นเดียวกัน วัดจากจุดที่ เอ่อ ตรงนี้เป็นจุดแผ่นหน้า วัดมา สาม เซนติเมตร แล้วก็ขีดเส้นจาก ยี่สิบเจ็ด ผ่านมาถึงตรงนี้ เส้นที่เป็นดินสอนี้คือความบานนะคะ ถ้าเป็นขากระดิ่งให้ตีบานออก เท่า อันนี้คือกดรอยมาจากชิ้นหน้านะคะ นี่ก็ชิ้นหน้า นี่ชิ้นหน้าขาตรง นี่ชิ้นเนี้ยขาบาน แล้วก็ชิ้นนี้ขาบาน ก็คือวัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะ สาม เซนติเมตร แล้วก็ขีดเส้นจากตรงนี้มานะคะ ก็จะเสร็จของแผ่นหลังนะคะ เหลือการสร้างเกล็ดก็คือที่เส้นเอว จากจุดตรงนี้มาถึงคือ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม นี่ให้แบ่งครึ่ง ก็จะเป็นจุดที่ สามสิบเอ็ด ขีดเส้นตั้งฉากลงนะคะ ยาว สิบสอง เซนนะคะ แล้วก็ขีดเส้นมาถึง สามสิบสอง เกล็ดก็แบ่งครึ่งที่เราบวกรวมไว้ ก็ขีดเส้นเป็นความยาวเกล็ด ความยาวเกล็ดของเราก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ไปนำไปเผื่อเย็บค่ะ และเตรียมทำขอบนะคะ